สวัสดีค่ะ ว่านไฟไทเกอร์เจ็ดแปดเก้านะคะ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาประมาณยี่สิบเอ็ดวันค่ะ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ค่ายมวยเกียรติทอฝันค่ะ
อยู่ที่
อุบลค่ะ
อยู่ที่อุบลเลย
ค่ะ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีแหวนเพชรค่ะแล้วก็
อืม พวกเพื่อนในค่ายช่วยๆกัน
ค่ะ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าค่ะ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบแปดค่ะ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ประมาณสี่สิบเก้าห้าสิบค่ะ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้ทุกแนวค่ะ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับแพนเค้ก
ค่ะ
เคยเจอกันไหม
เคยเจอผ่านๆค่ะ แต่ไม่เคยต่อยกัน
ยังไม่เคยต่อยกันเลย อันนี้เป็นไฟต์แรก
ค่ะ
และได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ค่ะ เขา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยเข่าค่ะ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนยังไง
แก้เกมยกต่อยกค่ะ
อืมก็คือดูยกต่อยกเลยนะว่าเขามาแบบไหนไปแบบนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
เปิดโควิดมานี่เราต่อยไปกี่ไฟต์ละ
ไม่ต่อยมาประมาณปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อหยุดไปปีกว่าแล้ว
ค่ะ
ไฟต์ล่าสุดเลยที่ต่อยไว้แล้วเราหยุดน่ะเจอใครวันนั้น
เจอกับกำไรเงินสบริสุทธิ์ค่ะ
เป็นไง
ชนะค่ะ
ชนะมาแล้วก็หยุดเลยวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
ปล่อยๆค่ะไม่ได้ชั่งต่อยไปเลย
ปล่อยปล่อยต่อยอ๋อไม่ได้ชั่งก็คือปล่อยปล่อยต่อยกันเลยแต่ชนะมาวันนั้นแล้วก็หยุดไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอาการบาดเจ็บไม่มี
ค่ะ ไม่มีค่ะ
คือเย็นนี้พร้อมเจอกันได้เลย
ค่ะ
ได้ข่าววันนี้มีชิงเข็มขัดด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเงินค่าทุนการศึกษาอีก
ใช่ค่ะ
โอ้เต็มที่แน่นอน
ค่ะ
เราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
หกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบกว่าไฟต์ได้เราคนจังหวัดอะไรครับ
อุบลค่ะ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากแฟนมวยทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ว่านไฟไทเกอร์เจ็ดแปดเก้าด้วยนะคะ
เต็มที่แน่นอนนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากน้อง